สวัสดีครับผม วันนี้ เช้านี้อยู่ที่มักกะสันครับผมตลาด ข้างๆมักกะสันเนี่ยสถานีรถไฟมักกะสันพอดีวันนี้จะไปเยี่ยมคุณนายแม่ที่กบินทร์บุรี เดินเลาะดูบรรยากาศนิดหน่อยครับผม วันนี้วันเสาร์ที่วันที่1พฤศจิกายน68โอ้ของฝนตกด้วยนะฝนรินปล่อยๆโอ้โห แม่ค้าจะขายของยังไงล่ะเนี่ย เห็นสะเดาแล้วก็อยากจะกินด้วย ใกล้แล้วหน้าสะเดาใกล้จะมาแล้วเดินทะลุมาที่สถานี รถไฟมักกะสันนะครับผม มาเช้าแต่ก็ดีกว่ามาสาย เครื่องรถมาถึงที่นี้ก็8 โมง แล้วก็มันอยู่ที่นี่6 โมงครึ่ง นั่งเล่นตรงนี้อีกสักชั่วโมงกว่าพี่น้อง ค่ารถก็ไม่แพงแล้วไปกบินทร์บุรีก็30 กว่าบาท
โปรดทราบครับ ที่นี่สถานีมักกะสันที่นี่สถานีมักกะสัน
นั่งเอาหน้ารับลมครับผม นำหน้าโต้ลมอยู่ริมหน้าต่าง รถไฟสายกรุงเทพมหานครมากบินทร์บุรีดู ทุ่งนาเส้นระหว่างฉะเชิงเทรามาที่กบินทร์บุรี โอ้น้ำกำลังสวยเลยครับผม ทุ่งนาน้ำท่วมทุ่งเลย รถไฟเข้าเขตจังหวัด อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนแล้วครับผม กำลังเข้าเขตละตอนนี้สักพักหนึ่งก็คงจะจอดตอนนี้สายไป ประมาณ10 นาทีฮะพอดีออกจากมักกะสันก็สาย นี่เห็นบรรยากาศ ดูบรรยากาศที่อำเภอกบินทร์บุรีมองจาก หน้าต่างรถไฟ เมืองเก่าเมืองแก่อีกเมืองหนึ่งของ จังหวัดปราจีนบุรีครับ กันแล้วถึงอำเภอกบินทร์บุรี เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวก็สักพักหนึ่งก็จะไปเห็นหน้าคุณนายแม่แล้ว <laughs> ไปเจอคุณนายแม่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์สงสัยจะต้องมาเดินตลาดกบินทร์บุรีแล้วมั้งพรุ่งนี้เนี่ย ตรงนี้แหละครับผม ตลาดกบินทร์บุรีอยู่ประมาณนี้ วันอาทิตย์คนอย่าเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีโอกาสมาเดินตลาดวันอาทิตย์ที่กบินทร์บุรีแล้วครับผมถึงเรียบร้อยแล้วก็ไปเห็นอำเภอกบินทร์บุรีเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่สถานีเรียบร้อยแล้วครับลงเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะไปดู เวลาขากลับในวันจันทร์จะต้องกลับจะนอนกับคุณนายแม่สัก2 คืน ขบวนกลับกรุงเทพ ออกจากนี่สถานีออกจากกบินทร์บุรี 6:30 น.เจอน้องหมาด้วย <laughs> น้องหมาแกเขาหนาวมั้งเนี่ยใส่เสื้อมีคนใส่เสื้อให้เขาด้วย วันนี้เป็นวันเสาร์น้องเขาทำงานก็ ไม่ได้มารับแล้วแหละก็คงจะต้องเอารถสาธารณะไปนี่แหละครับผม สาธารณะส่วนตัวตุกๆ <laughs> นั่งตุกๆครับผมนั่งตุกๆและนั่งตุกๆกลับบ้าน ไปหาคุณนายแม่นั่งตุกๆเขาคิดราคา60 บาท จะวิ่งเข้าข้างหลังถ้าข้างหลังก็ถึงข้างหลังก็จอดได้เลย มันจะมีตรงตึกแถวตรงนั้นแหละ เขาคิดราคา60 บาทครับ อุ้ยได้นั่งตุกๆเข้าบ้านคุณนายแม่ บรรยากาศการนั่งตุ๊กๆที่กบินทร์บุรี เข้าบ้านหาคุณนายแม่ มาถึงแล้วมาถึงบ้านคุณนายแม่ละ <laughs> ดูนะคุณนายแม่จะทำไง แม่ มาละ อุ้ยเจอใครนี่ เจอใครนี่ <laughs> เจออุ้ยแต่เขาสั่นเขากลัวหรือเปล่าเนี่ย ไปไม่ไรลูกไม่ไรไม่ได้ว่าทำอะไรไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร <laughs> เอาคุณนายแม่ น้องโบ๊ทย่าไปไหนยายไปไหน เจอหลานชายคนเก่ง
กินอันนี้ก่อนเนาะห้องท้อง
ไม่ยังหรอ